สำหรับหลักเกณฑ์นะครับที่จะบอกได้ว่าใครที่เป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายอาญาเนี่ยกฎหมายไทยเรานะครับก็ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาแล้วนะครับในมาตราที่สองเนาะซึ่งก็มีด้วยกันสองวรรคนะครับวรรคหนึ่งเนี่ยก็ได้บัญญัติว่าบุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและได้กำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายนะครับแล้วก็วรรคสองเนี่ยก็บัญญัติไว้ว่าถ้าบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไปให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดและถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้วก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้นถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาถอดองค์ประกอบวรรคหนึ่งก่อนละกันนะครับ บุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการที่กฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำการนั้นบัญญัติให้เป็นความผิดและกำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นโทษที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นแล้วกันถ้าสมมุตินะครับทุกวันนี้เนาะทุกวันเนี้ยการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความผิดกฎหมายอาญาใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยผมไปจอดรถบ้านคนหน้าบ้านคนอื่นเลยเนี่ยอ่ะมันมันก็ไม่ผิดแล้วอีกสองวันมันมีกฎหมายออกมาใหม่ว่าการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเป็นความผิดกฎหมายอาญา ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้จอดรถหน้าบ้านคนอื่นแล้วผมไปจอดสองวันก่อนเนาะ แต่วันนี้กฎหมายออกมาใหม่ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นผู้มีความผิดนะเพราะว่าตอนผมจอดอ่ะ มันก็ไม่ได้มีกฎหมายห้ามไม่ได้มีกฎหมายบอกว่าเนี่ยเป็นการกระทำความผิดกฎหมายอาญานะ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอ่าวันเนี้ยกฎหมายออกมาว่าการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยมันเป็นความผิดกฎหมายอาญานะมีโทษจำคุกหกเดือนแล้วกันสมมุติเนาะ ก็เนี่ยกฎหมายออกวันเนี้ยและอีกสองวันผมไปจอดรถหน้าบ้านใครก็ไม่รู้แล้วเขาไม่พอใจเขาไปแจ้งความเนี่ยผมเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายอาญาในข้อหาจอดรถหน้าบ้านคนอื่นนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับและโทษที่จะลง แก่ผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นโทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับก็คือการลงโทษผมเนี่ยจะลงโทษอย่างอื่นไม่ได้นอกจากจำคุกนะเพราะว่าโทษการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยมันก็เขาระบุชัดเจนแล้วว่ามีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนการตัดสินผมเนี่ยก็จะตัดสินจำคุกได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถตัดสินปรับได้ไม่สามารถตัดสินริบทรัพย์ได้ไม่สามารถตัดสินประหารชีวิตได้ แล้วก็ตัดสินได้ไม่เกินหกเดือนด้วยนะครับ อ่านะครับทีนี้เรามาดูวรรคสองนะครับถ้าตามบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไปให้ผู้ที่ได้กระทำนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิดอ่ายกตัวอย่างเหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบัน การจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยมันเป็นความผิดกฎหมายอาญามีโทษจำคุกหกเดือนอย่างนี้เนาะผมเนี่ยก็ได้ไปกระทำความผิดก็คือไปจอดรถหน้าบ้านคนเนี่ยแล้วพอทีนี้ในระหว่างนั้นนะตำรวจก็มาเอาตัวผมไปผมก็ประกันตัวสู้คดีอะไรไปแล้วระหว่างที่คดียังไม่สิ้นสุดนะครับมันมีกฎหมายออกมาใหม่ว่าการจอดรถหน้าบ้านผู้อื่นไม่เป็นความผิดอาญาอีกต่อไป ผมหลุดคดีเลยคดีจบการกระทำของผมไม่เป็นความผิดอีกต่อไปนะครับหรืออีกในกรณีหนึ่งถ้าหากว่า ผมโดนจับไปแล้วเอาไปขึ้นศาลโดนศาลตัดสินแล้วว่าผมเนี่ยมีความผิด กระทำความผิดฐานจอดรถหน้าบ้านผู้อื่น ศาลสั่งตัดสินจำคุกสามเดือนผมก็เข้าไปติดคุกเลยนะครับ สมมติว่าผมรอดคุกออกมาแล้วผมก็จะยังมีประวัติใช่ไหมว่าผมเนี่ยเคย กระทำความผิดกฎหมายอาญาในข้อหาจอดรถหน้าบ้านคนอื่นนะ แต่คือถ้ามันมีกฎหมายออกมาใหม่ปุ๊บว่าการจอดรถหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ผิดกฎหมายไอ้ประวัติคดีอาญาผมในข้อเนี่ยหายไปเลย กลายเป็นว่าผมเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่เคยกระทำความผิดกฎหมายอาญาอันนี้พอจะนึกออกเนาะ แล้วถ้าสมมติว่าศาลตัดสินให้ผมถูกจำคุกสามเดือนนะครับแล้วพอทีนี้เนี่ยผมจำคุกไปสักหนึ่งเดือนแล้วนะครับมันมีกฎหมายออกมาใหม่ว่าการจอดรถหน้าบ้านผู้อื่นเนี่ยไม่เป็นความผิดกฎหมายอาญาตอนนั้นน่ะผมจะได้รับการปล่อยตัวทันทีเพราะว่าการกระทำของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความผิดกฎหมายแล้วนะครับแล้วประวัติคดีอาญาผมก็จะไม่มีด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ในการจำแนกของว่าใครบ้างเนี่ยจะเป็นผู้ที่ต้องรับโทษในการกระทำความผิดกฎหมายอาญานะครับผม